สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ทั้งพระเก่าพระใหม่พระเกจิชื่อดัง เครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิว แล้วก็มาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ขอพามาชม นะครับบารมีของ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเป็นอีกหนึ่งพระเกจิที่ในเรื่องของวัตถุมงคลนั้นมาแรงมากสำหรับหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเกจิอีกหนึ่งท่านนะครับที่มีการสร้างวัตถุมงคลมาค่อนข้าง เยอะพอสมควรแล้วและก็ได้รับความนิยมนะครับซึ่งตอนนี้กระแสก็ถือว่ามาเรื่อยๆนะครับผมก็เคยทำคลิปเหรียญของวัตถุมงคลของหลวงปู่บุญมาไปหลายรุ่นแล้วนะครับตั้งแต่เหรียญ พยัคฆ์บูรพามังกรคู่แชมป์โลกแล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะครับวันนี้ขอพามาชมเหรียญยุคต้นกันละกันนะครับเหรียญยุคต้นก็คือตั้งแต่หลวงปู่จำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านแก่งนะยุคแรกเนี่ยหลวงปู่จะจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านแก่งนะครับก็อยู่กบินบุรีเหมือนกันนะครับแต่จะคนละวัดนะครับ จนปัจจุบันนะครับอยู่ที่วัดเขาแก้วทองแล้วน่าจะ ได้เลื่อนมาเป็นวัดแล้วนะครับแต่ก่อนจะยังเป็นสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับก็ เป็นเหรียญยุคต้นที่ถือว่าน่าเก็บสะสมนะครับก็ขอให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับวัตถุมงคลของท่านนั้นถือว่าเป็นวัตถุมงคลสายที่ถือว่าเป็นสายเหนียวเนาะเป็นสายเหนียวนะครับเหนียวคงกระพันชาตรีนี่นะครับวัตถุที่โด่งดังก็คือรุ่นที่เคย ปลุกเสกนะครับแล้วก็ถือว่า เป็นขวัญกำลังใจให้กับของ เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนี่นะครับโอ้โหสมัยที่ไปชิงแชมป์โลกนะครับนี่เจ้าแหลมไปชิงแชมป์โลกที่สหรัฐอเมริกานะครับนี่หลวงปู่ก็ได้ปลุกเสกวัตถุมงคลให้นะครับแล้วก็ มีการ ให้พรต่างๆนะครับนี่แล้วก็ปลุกเสกรุ่นชนะศึกนะรุ่นนั้นนะครับแต่รุ่นนี้ผมไม่มีแล้วนะครับตอนนี้นี่ครับโอ้โหหลวงปู่แล้วก็เหรียญมังกรคู่ด้วยนะครับที่หลวงปู่ได้ปลุกเสกให้กับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นแล้วก็อีกหลายๆรุ่นนะครับที่ถือว่า เอา สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับแต่วันนี้นะครับขอพามาชมยุคต้นนะครับยุคต้นที่อาจจะหายากก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นเหรียญรุ่นที่สองนะครับเป็นเหรียญรุ่นที่สองนี่นะครับเป็นเหรียญรุ่นที่สองลักษณะตัวเหรียญจะลงยานะส่วนมากผมเห็นเนื้อเดียวเลยนะครับจะลงยาออกส้มๆแดงๆนะครับด้านล่างก็ประมาณสีเขียวๆออกน้ำเงินนะครับนี่ครับพระครูบุญมาโชติธัมโมนะอันนี้โอ้โหออกนานมากเลยนะพี่นะดูด้านหลังนะครับวัดบ้านแก่งนะอย่างที่ผมได้แจ้งในคลิปเบื้องต้นว่า ตอนแรกนั้นหลวงปู่จำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านแก่งครับก็อยู่กบินทร์บุรีเหมือนกันนะครับแต่อาจจะอยู่คนละวัดนะครับปัจจุบันอยู่ที่วัดเขาแก้วทองนะครับสามสิบมกราคมนะครับ ถึงห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปีนี้หกสิบหกนะพี่นะ ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับยี่สิบสามปีผ่านมาสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะโอ้โหนะถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสองนี่ครับเขาเขาพิมพ์ไว้นะครับว่ารุ่นสองนะครับรุ่นสองก็ลักษณะตัวเหรียญก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับโอ้โหจะเป็นคล้ายๆกระไหลทองเนาะแล้วก็มาลงยานะครับทั้งสองเหรียญเลยนะก็ยังไม่เห็นเกนะเพราะว่าความนิยม ความนิยมของเหรียญรุ่นนี้ก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับราคาก็หลักร้อยไปปลายๆนะครับยังไม่ถึงพันนะครับอ่าสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพด้วยแต่ถ้าสภาพอย่างนี้ยังสวยนะถือว่ายังสวยนะยี่สิบสามปีมาแล้วนะครับนี่นะครับถือว่ายังสวยใช้ได้เลยผ่านมายี่สิบกว่าปีนะแล้วก็กระแสของหลวงปู่ก็เพิ่มมาขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ครับก็นะใครสนใจเช่าหาบูชาก็รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับเพราะว่ามีแค่สององค์ตอนนี้นะครับ เพราะว่าหายากนะเหรียญรุ่นเหรียญยุคต้นๆเนี่ยมันจะหายากรุ่นหนึ่งผมก็มีนะครับเหรียญรุ่นหนึ่งนี่ก็มีอยู่นะครับนี่ครับยันต่างๆวัดก็ออกวัดแรกนะครับวัดแรกก็คือวัดบ้านแก่งนะวัดบ้านแก่งนะครับอยู่ที่กบินทร์บุรีเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเอาเหรียญสวยๆยุคต้นๆของหลวงปู่บุญมาเอามาให้ชมนะครับทั้งสองเหรียญเลยนะครับโอ้โหนะ นี่ยี่สิบสามปีผ่านไปนะครับ สำหรับเหรียญ โอ้ตั้งแต่หลวงปู่เป็นพระหนุ่มเลยก็ว่าได้นะครับตอนตอนนี้มีลูกศิษย์ลูกหานี่ทั่วประเทศแล้วสำหรับหลวงปู่บุญมาโดยเฉพาะนี่ครับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ นะครับเจ้าแหลมนะครับที่ถือว่าเป็นนักมวยแล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงนี่ไปกราบหลวงปู่เลยนะครับไปกราบหลวงปู่ขอพรหลวงปู่ก่อนไปขึ้นชกเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับว่า หลวงปู่นั้นนะครับวัตถุมงคลของท่านนั้นนะครับ มีความโดดเด่นด้านคงกระพันชาตรีนะครับ คงกระพันชาตรีดังนั้นจึงได้รับความนิยมโดยเฉพาะสายตำรวจทหารด้วยนะแถวปราจีนแถวโคราชนี่ก็เช่าไปเยอะเหมือนกันนะมาเช่ากับผมเนี่ยนะครับสายตำรวจทหารเนี่ยก็รู้จักกันดีนะครับสำหรับหลวงปู่บุญมานะครับโอ้โหนะสวยๆนะพี่นะใครสนใจนะยังไม่ถึงพันนะครับหลักร้อยไปลายๆ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยนะครับสภาพนี้นะครับก็เช่าหากันได้เลยนะครับราคาแต่ถ้าสภาพสึกลงไปก็จะเหลือสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยในเหรียญนี้นะครับแต่สภาพนี้โอ้โหไม่มีแบบ รอยรอกรอยอะไรเลยนะครับเพราะลงยาส่วนมากเนี่ยถ้าเก็บไม่ดีนี่ พื้นผิวเนี่ยจะลอกออกนะครับสำหรับงานลงยานะถ้าโรงงานโรงงานที่ทำไม่ดีหรือว่าคนที่เก็บแบบไม่ได้ใส่ใจนะผิวด้านหลังก็เหมือนกันนะครับจะคล้ำจะดำต่างๆแต่อันนี้คือเก็บไว้อย่างดีเลยผิวยังเหมือนยังไม่ได้โดนอะไรมาเลยนะครับสวยๆทั้งสองเหรียญเนาะดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าเอาอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นยุคต้นก็แล้วกัน ผมถือว่าเป็นยุคต้นนะครับของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมปัจจุบันนะครับท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดเขาแก้วทองนะครับวัดเขาแก้วทองอยู่ที่กบินบุรีปราจีนบุรีนะครับซึ่งยุคต้นนั้นจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านแก่งนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับข้อมูลนี่พยายามหานะผมพยายามหาว่าจะจะสร้างกี่เหรียญเลยแต่ว่า มันผ่านมาค่อนข้างนาน นะหาไม่เจอเลยนะครับสำหรับข้อมูลการจัดสร้างต่างๆแต่ว่าโดยส่วนมากที่เห็นในท้องตลาดจะเห็นเนื้อเดียวนะหรืออาจจะมีหลายเนื้อก็ได้แต่ว่าผมเห็นเนี่ยส่วนมากจะเป็นเนื้อทองฝาบาทแล้วก็ลงยาลักษณะสี สีแสดประมาณนี้นะครับเป็นหลักเลยนะครับที่เห็นนะครับก็เช่าหากันนะครับคนในพื้นที่เขารู้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นสองหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับสนใจเช่าบูชานี้ครับมี ไอ ดี ไลน์ มีเบอร์โทรนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องพระเหรียญสายภูพานไม่อยากพลาดคลิปดีนะครับวัตถุมงคลดีๆทุกๆเกจิทั่วประเทศทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับกดติดตามไว้เลยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพานในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ